สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่ากับครูวัฒน์สอนดีดพิณนะครับผู้ใดอยากดีดพิณได้อยากดีดพิณเป็นนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนะครับสิ่งที่ กับผมหรือว่าสิ่งที่ มือพิณที่เขาเจ้าแบบว่ากำลังฝึกหัด หรือว่าฝึกใหม่นะครับ บางคนอาจสิ ละเลยหรือว่าบางคนอาจสิมองข้ามนะครับมื้อนี้นะผมมีเทคนิคนะครับมาฝากนะครับ นั่นก็คือบ่รู้ว่าสิฝึกอิหยังในมื้อนั้นๆนะครับอย่างน้อยๆนะครับ มีเวลาห้านาทีสิบนาทีให้พี่น้องมือพิณหรือว่าพี่น้องผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะนะครับให้เฮาพยายามนะครับ ฝึกดีดอ่าลงดีดขึ้นให้มันเป็นอ่านิสัย หรือว่าให้มันเป็นอ่าประจำว่าต่อไปนะครับเนาะดีดอยู่จั่งซั้นล่ะ ดีดเบิ่งว่ามันติดขัดบ่ถ้ามันบ่ติดขัดเราจั่งเพิ่มความเร็ว ก่อนที่ผมสิไหลได้แบบเนี้ย นะครับหรือว่าก่อนที่มือพิณหลายๆคนเพิ่นสิไหลได้แบบนี้ นะครับ เพิ่นผ่านกระบวนการฝึกช้าๆมาก่อนนะครับถ้าแม่นเราเคยอ่าแล่นนะครับเคยแล่นแบบว่า อ่าจ็อกกิ้งหรือว่าแล่นแข่งกันแล่นร้อยเมตรแล่นสี่คูณร้อยจั่งซี้ก็ได้นะครับก่อนที่เราสิแล่นได้นะเราต้องเริ่มย่างก่อนเดะคือกันครับดีดพิณก็คือกัน ถ้าเราบ่เริ่มย่าง บ่เริ่มฝึกช้าๆนะครับเป็นไปบ่ได้เลยที่เราสิฝึกเร็วได้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าละเลยให้ฝึกทุกๆมื้อนะฝึกทุกมื้อให้มันอ่าคล่อง เนี่ยฝึกบ่ให้มันสะดุดว่าต่อไปนะครับลองเบิ่งนะครับ ดีดจักเที่ยก็ได้อ่ะลองเบิ่งก็ได้นะครับเนาะเนี่ยแบบผมเนี่ยนะครับ แบบนี้ อ่าลองสิลองเร็วขึ้นแล้วสิลองเร็วขึ้นเบิ่งนะครับ เร็วเลยได้ครับบัดนี้ เนี่ยเราฝึกแบบนี้ให้มันม่วนซะก่อนแล้วจั่งไปเพิ่มแบบว่าอ่าเร็วๆกว่านี้นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับนะครับ ผู้ที่นะครับกำลังฝึกหัดหรือว่าฝึกดีด ห้า นาทีก็ดี สิบ นาทีก็ดี เพื่อที่ว่าให้มันต่อเนื่องนะครับให้มันต่อเนื่องแล้วมันจะได้นะครับเนาะยินดีให้คำแนะนำทุกท่านผู้ใดอยากเล่นพิณนะครับปรึกษาส่วนตัวหรือว่าสิเรียนออนไลน์กับผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อย่าลืมเด้อครับเด้อ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ